ได้ข่าวพี่วอมสามร้อยใช่ไหม
เฮ้ยเหรอจริงดิแล้วปิงเท่าไหร่ล่ะ
หลักร้อยเท่าไหร่วิ่งร้อยเท่าไหร่บอกเขาไป
หลอกร้อยเลยเลย
เขายังรู้สึกว่าเขายังไม่ถึงสองร้อยล่าสุดเนี่ยเขาร้อยสี่สิบ
เฮ้ยมันแสงไฟอ่ะใช่ใช่สิ่งที่กูคิดหรือเปล่า ใช่ไหม
เอ้ยสี่ร้อยตั้งสี่ร้อย
นั่นแสงไฟใช่สิ่งที่กูคิดหรือไม่ขอให้ใช่ทีเถอะ <laughs> ขอร้อง ไม่น่าใช่มันคือไอแบท
สิ่งที่คุณคิดคืออะไรฮะ
ฮะ คือน่าจะเป็นแสงไฟแบบแบบให้กูเห็นสัจธรรมสีทองเชดนะแต่มันไม่ใช่มันคือไอแบทมันมีเลยเลยอะ
โอ้สุดยอดไปเลยตรงนี้ อันเดดไว
ทำโคตรแคบ
หรือหรือสรุปเล่นสายเวทดีวะ
โอ้ยสักสายเหอะ
เอาสักอย่างเถอะเออ คิดเหมือนกันเลยฮะ
อืมจะพูดงี้เลย
เฮ้ยทำไม
นี่ไงเริ่มทำเริ่มกว้างขึ้นแล้ว
ทำไมเห็นเลขสองร้อย
สองร้อย กูวิ่งก่อนเลย เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋ออันเดอร์เบกิ้งถุยว่าตัวอะไร
สแกนกรรมกันสักหน่อย
ไม่มีไกด์ตรงนี้มีกูบอกเลย <laughs> ทำอะไร
เดี๋ยวเราไปต่อผมมีทางต่อฮะ เพราะผมเจอถ้ำอีกใหญ่อีกแล้วฮะ
เจอถ้ำบ่อยอย่างวะกูไม่เจอเลย
แต่เจอถ้ำยังไม่เจอเชสนะฮะ
นี่
เจอแต่ไลท์คริสตัลฮะ
ไม่ไม่เจอถ้ำ ไม่เจอถ้ำแล้วก็ไม่เจอเชสไม่เจออะไรเลยตอนนี้
แต่เจอไลท์คริสตัล
จะเจอมันกันเนี่ย เออ
โหเป็นถ้ำที่ใหญ่มากอะ แบบประมาณสักเดินไปใช้เวลาประมาณหนึ่งวินาทีน่าจะถึงอีกขอบได้
อยู่ตรงไหน
นี่นี่ครับ
ต้องขุดตรงนี้เอาลงมานี่ก่อน
ถ้ำน้ำดีกว่า โอ้โหสุดยอดไปเลยฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
นี่ไงเริ่มเข้าใกล้ความเป็นถ้ำเข้าทุกทีเจออะไรไหมกูไม่เจอเลย ใช้เอ่มไอ้นี่ส่องส่องหาสัจธรรมวิ่งไม่มี
คือผมจำได้ว่าตอพอลึกๆปุ๊บกล่องมันจะไม่ค่อยมีใช่ไหมฮะ
กูไม่รู้อะ
ผมจะได้ผมจำได้ปกติผมเห็นกล่องอยู่ตื้นๆหมดเลยนะ
เฮ้ยเจอทางออกแล้วเคยกูจะเจอโอ้อยู่แค่นี้เลยร้อยเดียวเห็นเลขหลักร้อย
โอ้โหทำไมเห็นในแมปแล้ว บ๊ายบาย
เห็นเลขหลักร้อย ไปไป ไปไหนมันก็ไป
นี่ก็ไป
กูสัมผัสได้ถึงทอสอ้าวนี่ไงเจอแล้วเจอทอสที่มันปักกับโล่งโจ้งเลย
เดี๋ยวคุณคงมาเจอผมไม่นาน
กูไม่มีรองเท้าวิ่งเร็วเหมือนมึงนะฮะ แค่มีผม
แต่อยู่ในนี้อยู่อยู่ในที่แคบๆคิดว่าคงหนีคงไปที่อื่นได้มั้ง
เออเนาะ
อ่าผมนี่มีเทคนิคการขุดอย่างพราวพราวพราว
นี่ไงสองอุ้ง
ถ้าผมเจอซอกเล็กแสดงว่าข้างหน้ามีถ้ำต่อ แน่นอนครับแล้วก็เจอแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทำไมตัวเลขมันเริ่ม
ร้อยเจ็ดสิบ ถี่ขึ้นมาทุกทีถี่ขึ้นมาทุกทีบินสิกูอ้าวแมว
คือคือเขาว่าเขาว่างานงอกตรงที่ว่าเจอถ้ำใหญ่พอดี นั่นไง
แล้วกูก็มา เอ้ยชิบหายโอ้ย monster ขัดขวางอ่ะไม่หายแล้วโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมัน อืม
ไปครับไปทำใหญ่นะครับไหนครับ
ไม่ใหญ่โอ้โหอ๋อเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ The Lost Girl เย้ เย้
ผีหลอก
ฮัลโหลโอ้
อุ้ยอุ้ยมันกระโดดถึงด้วย
อะไรอะไรอะไรของเฮียฮะ โอ้ทำไมตบแรงจังวะ เฮ้ยอุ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 ้ยจมน้ำจมน้ำ อุ้ยจมน้ำอ่ะ
ดินยิงอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยงานเข้า
ตบทำไมตบสูงจังวะ
มันจะตายไหมจะตายจะตาย
ตายไม่เคยออกอะไรเลย
ข้างๆคุณผมไปมาแล้วไม่มีแล้วฮะตันหมดแล้วฮะ ข้างล่างก็
ฝั่ง
ข้างล่างก็จะออกนอกนอกเขตใช่ไหมฮะ
ฝั่งซ้ายกูว่าอยู่ข้างบนมากกว่า
เออเนี่ยเนี่ย
ข้างล่างกว่านี้แหละแต่เอาโอเคก็ได้นะว่าข้างบนมันจะมี
เออโอ้ ไม่ใช่มีอะไรทำแบบหนึ่ง ผมต้องใช้เครื่องโอ้โหชัดเจนฮะข้างบน
สองกูสองเนี่ยปึ้ง
อันนี้มันเปลืองครับ ผมเนี่ยสแกนกรรม
เปลือง
นี่สแกนสแกนกรรมผม
ขุดโอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ
เฮ้ยโอ้โห
้ เหมือนมีคนมาแล้วป่ะครับ
ไม่มีมืดตื้อเลยเฮ้ยแสงไฟ ใช่หรือที่กูคิดหรือเปล่าแสงทอสอะ
แต่มันเบามากเลยฮะแต่เบาก็มีโอกาสนะฮะ
แล้วอย่างเฮ้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมแสงไฟมันแปลกๆวะ อ๋อทอชัดๆเลย
ของใครวะเอ้า เรายังเรายังต้องความยอมแพ้
โอ้ shit
เผื่อจะมี อะไรวันนี้ ว่าคนเจอแล้ว
คือถ้ามีท็อต
นี่มันทางดิ่งที่ใครขุดไว้
คือถ้ามีท็อตอย่างนั้นนะฮะ สันนิษฐานได้เลยว่า
หมดหมดหมดไม่มีแล้ว
อ้าวมาเจอกันพอดีเลยสวัสดีครับ
แล้วตรงนี้มีคนมาแล้วดิ
แน่นอนครับดิ่งซะขนาดนี้
ไม่มีแล้วอ่ะ หรือว่าไม่จะขุด
ไม่ไม่ ผมไม่ได้มาทางนี้แต่เราลองขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็จะอาจจะมีการ decision เลือกทางซ้ายหรือขวาก็ได้
เพราะว่ามันไอ้นี่มันมืด
เออถ้าแมงมุม
อ๋อรู้เลยใครมาถ้าแมงมุมเนี่ย เฮ้ยกูว่าตรงนี้ต้องมีอะไรอย่าง ทางซ้ายมือไปเนี่ย
เออคุ้นๆนะรู้สึกเหมือนเคยไป
ลิงบอกอ๋อก็กูนี่แหละประมาณนี้อีเนี่ยสอง
ใช้เลขหนึ่งเลยฮะเลขหนึ่งฮะกวาดครับกวาดฮะ
เอาแล้วมึงแล้วกันกูลงมาข้างล่างเนี่ยอาจจะเจอของดีก็ได้ของดีของเด็ดหวังว่าจะเจอโชโอะไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่ามีแต่ความว่างเปล่าเวิ้งว้าง
อุ้ยอุ้ย wall creeper
ดีๆหน่อยหน่อย ข้างมุมมีอะไรไหมไม่มีนะ
คือมันมันก็น่าจะมีอะแต่ปิ๊งเจอสไตลิสต์ที่นี่นี่
กูยอมอ่ะ กูจะมาข้างๆอ่ะกูไม่เข้าไปในถ้ำแมงมุมมันน่ามีของเลยมั้ง
มันก็มีบ้างมีโอกาสที่มีเหมือนกัน
กูจะขึ้นถึงฝั่งไหมเนี่ยถึงฝั่งฟัน โหมีทอสปักอยู่
อ๋อรู้เลยว่ามีอะไร
มีอะไรอ่ะ
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ เฮ้ยเย็ดเค โชว์ไปไหน
บอกแล้วพวกนี้มันต้องมีของแอบไว้ เผลอๆมันอาจจะมี
แอบไว้
มีเชด
ใช่มันมีของแอบไว้
นั่นไงเจอเชด
เชดมีอะไรบ้างวะ
มี
น่าเป็นเชดแมงมุมอ่ะ
ไอ้คุก คุก
ว่าแล้วเฮ้ยแม่งมันข่าวน้ำแข็งวิ่งตามมาร้อยสองร้อยแปดสิบแล้วมันจะสามร้อยแล้วรอแบบอีกสักอันหนึ่งก็สามร้อยใน Nether ต้องมีไม่ใช่ Nether ใน Hell เออ จะไปกูจะไปลง dungeon ดีกว่าไหมเนี่ยกูมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อันนี้ไม่น่ามีแล้ว เออนั่นดิมาทำอะไรอ่ะ
กูไม่น่ามาหาเชดน้ำแข็งแข่งกับแม่งเลย วิ่งสองเข้าไปไม่มีอะไรเลย
คือมันมันก็ไม่เจอกันทั้งคู่อะ แต่ผมเจอ เออลาคิดต้นหลายอันเลยอะ
ช่างแม่ง
โอ้โหสองร้อยแปด
หุยเต่าเฮ้ยสีสีสันกูไม่เอากูขึ้นดีกว่าหรือมึงหาต่อไปนะขี้เกียจ
หรอครับ บางทีพอคุณคุ้นผมอาจจะเจอเลยก็ได้
เออมึงเอาไปเถอะ
ไม่คิดเหรอฮะว่าผมจะเจอ แต่
กูจะเอาอะไรจากเชน้ำแข็งได้บ้างกูทำ
แถวเนี้ยมีแต่ทอสเต็มหมดเลยฮะ บอกกันก่อนเลย
ถามจริงๆกูจะเอาอะไรจากกูจะเอาอะไรจากเชน้ำแข็งได้บ้าง
ถ้าคุณได้ฟอฟอถ้าคุณได้ Blizzard ดอนวัตท่อนคุณใช้ไหมฮะ
คืออะไรนะวิสัยเนี่ยมันเท่าไหร่วะ
บลิซาร์ด
มึงก็เอาไปเถอะกูไม่เอาอยู่ดีอ่ะ
แต่มัน แต่มันดีกว่าคาวเดอะบัตเทิลนะฮะ
ก็กูเก็บคาวไว้ก่อนไงเผื่อจะถ้าไม่ใครเอากูก็ไปขาย
เพราะเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้เฮ้ย snowball launcher
เดี๋ยว ปิ๊งอาจจะเอาก็ได้กูก็เก็บไว้ให้ปิ๊ง
โอ้ได้ snowball launcher ป่ะครับ
เออ
ไม่ไม่ได้เจอเชสนะผมมัน
กูจะไปนี่แล้ว
drop มา
กูไปลง dungeon ดีกว่าคุ้มกว่าเยอะเลย
แล้วคุณไม่กลัวตายครับตาย
นันสเกลเนี่ย เผื่อจะเจอกุญแจกุญแจทองก็จะได้ของไงนั้น
อ่าผมเจอทางที่คนยังไม่สำรวจ
ถ้าเจอ Shadow Key นี่ลั่นเลย
ลั่นแล้วถ้าเจอคนนี้ลงนรกเลยไหมฮะ
ลงดิ
เฮ้ยผมเจอทางที่คนยังไม่
เอาอะไรอะเอา Dark Lance อะ
สำรวจ
แล้วก็ต้องเก็บทำ
เฮ้ย mining pants
ดาบทำ จริงให้เช็ดเคกูมีเสื้อ
หมวกซื้อได้
โอ้โหครบเลย
ผมเจอทางใหม่ละไม่มีคนมาสำรวจเลย
มึงก็เดี๋ยวมึงมาเอาเสื้อเอ้ยมันปั๊มได้นี่หว่าเวลาเราอยากลงเหมืองเร็วๆก็เปลี่ยนชุดเลย
เออว่ะ โอ้ยปั๊มมันโอ้โหใช้ได้เว้ย
เออดีดีกูขอไปลงเหมืองนั่นก่อนแล้วกันกูเริ่มขี้เกียจแล้วลงเหมืองเดอะเกลตันเดือน
แต่มัน
ไม่ไม่น่าจะตายหรอกแหม
เออได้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 ใช้เยอะ
เลือดตั้ง ครั้งที่แล้วเลือดร้อยสี่สิบเองครั้งนี้เลือดครั้งนี้ครั้งนี้เลือดเท่าไหร่ครั้งนี้เลือดตั้งสองร้อยแปดสิบ
สามร้อยยี่สิบ
ลืมเก็บตังทองไม่เป็นไรลืมเก็บเหรียญทองไว้ที่บ้านช่างมันไม่เก็บกัน
เป็นผมผมเก็บ
แล้ว ไม่ทันแล้วกูเดินมาเกือบพันนึงอ่ะขี้เกียจเดินกลับ
ตั้งแค่พันเลย
ไม่เอาถ้าเดินมาครึ่งทางแล้วว่ากันใช่ไหม
คือมันต้องตายแน่ๆผมรู้อ่ะ
เฮ้ยแล้ว
เพราะว่าตามตามสติตาม static ของเราแล้วอะโอกาสตายเนี่ย
สถิติเราโอกาสตายสูงมาก
สูงคือโอกาสที่จะกลับบ้านเพราะการตายเนี่ยสูงมาก
แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับบ้านเพราะความปลอดภัยไหม
มันก็มีถ้าใช้ Magic Mirror ได้ทันเวลาหรือใช้พวก
ไม่กูมี recall ไงก็ถ้าใช้ทันเวลาเนี่ยมันก็ฟึบ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ทันส่วนใหญ่แล้วก็พอเจออีกทีปุ๊บเรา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 จะคิดไม่ทัน
ขอคราฟคอร์สก่อน ไปเลยอ่ะ เออแต่ไม่ทันการนะ
เอ้ยฆ่า skeleton boss ยัง
ฆ่าไปแล้ว
ฆ่าแล้ว
ปิ๊งไปลง dungeon กันไป โอ้ยดีๆไม่ค่อยได้ยินเสียงไอ้ปิ๊งเลยทำไมคลิปนี้ไม่เงียบจังวะ
ปิ๊งปิ๊งไม่
อยากให้เปิดว่าจะมี background แบบเสียงกีตาร์แบบ
แต่แต่ตอนนี้ไม่มีนะ ที่ เอฟสี่ฟังเนี่ยมันไม่มี
เออตอนที่มึงพูดอย่างเงี้ยเห็นมี
background นะ
หรอ
ลองดิปิ๊งลองปลด เอฟ สี่ ดิ
ปลดนี่ดังมาก
ลองลองดูลองดู
เออกูได้ยินได้ยินนิดนึงละ เปิดเลยช่างมันเถอะแต่ว่าเขาเข้ามันจะดังขนาดนั้นก็นะ
มันก็ไม่มากนะก็โอเคนะ
ก็ไม่ได้แย่ก็แต่ก็ไม่ได้ดีนะ
ก็โอเคใช้ได้ถือว่า
คำพูดของกูเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดี
คือคือคือ คือก่อนหน้านั้นหนักกว่านี้
หรอก่อนหน้านั้นมึงตอนไหนวะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ย <humming> ปิ๊งเปิดเลยปิ๊ง
ไม่ดังก็ดี
นี่เปิดจังเลย
โอ้ยกูหลบข้ามแมงมุมได้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลงเหมืองอยู่ตอนนี้เจออ่า
เจอฮะ <laughs> เจออะไรเจอแล้วอ่าคืออะไร
คุณมี mining plan ของคุณ ผมก็มี mining plan ของผมโอ้ยทุย ผิด
เออเมื่อไหร่จะถึงนาทีวะเนี่ยดันดันเจียน
จะผมสามารถมา dungeon ได้จากทางนี้แล้วทำไมมันมี
อีกอีกอีกหลายพัน
ice chest อยู่ในตัวผมอ๋อผมเจอ ice chest ของคนที่เจอ chest ไปแล้วแล้วมันไม่ยอมขุดไป
มันอาจจะอยู่ในแดนน้ำแข็งแดงก็ได้นะเว้ยมันมีแดนน้ำแข็งที่เป็นสีแดงด้วยไม่ใช่หรอผสมอยู่อะเห็นอยู่อะ
ก็ผมตอนนี้ผมอยู่แล้วครับแต่ว่าผมก็แต่ผมคงจะออกจากถ้ำสีแดง
ต้องขุดนี่ก่อนกูขุดไม้ตัดไม้ก่อนไม่ใช่ขุดไม้ตัดไม้ก็ไม่ใช่
อ่าผมกำลังจะไป dungeon สมทบกับคุณฮะ
ทำทอสจะได้เอาไปลง dungeon กูก็ไป dungeon อยู่เนี่ยมูลามาสะกู อยากได้ นี่ก็มีใครอยู่ว่าเท่าซ้ำนั่นเนี่ยไม่ใช่อะไร
ผมไม่เอาเพราะว่าอะไรผมว่าผมว่ามันน่าจะมีโอกาสได้
มีซ้ำ
Blizzard หรือ Battle ฮะมันไม่ มันไม่น่าแบบจะไม่มี Blizzard เลย
จริงนะมึงไม่จริงมันเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ผมวิเศษเป็นเป็นแซนก็ดีนะ ขอถอนคำพูดด้วยคลิป
เออแซนแซนแซนดีกว่า
คลิปนั้นเลยแม่งแม่งไปช้าแต่มันบินได้ก็เออก็ว่าไปดีก็ว่าไปอย่างไม่ได้แย่
แซนแซนดีกว่าเยอะ แต่นี่มันบินแบบแนวตรงแล้วมันแบบอืดๆอะ
เออนั่นแหละถ้ามันดันเร็ว
ความเร็วมันไม่เพิ่มอะ
แต่อาแซนเนี่ยมันขึ้นมันก็น่าจะเร็วนะแต่ว่าก็โอเคมันถึงกับแย่แต่ก็ไม่ได้ดีอ่ะ
คือไม่ดีอะผมว่า ให้ผมบอกคือไม่ดีเลย
ก็โอเคเหอะ มันดีกว่าฟาโรฮังติกแล้วกัน
อ๋อเออนั่นนั่นจริง มันคือมันมันเดิน
เจอ ฟาโรนี่มันไม่ได้ช่วยอะไรมากแค่เดิน หรือมันมีช่วยก็เหมือนเม้นมาด้วยนะ <laughs> เผื่อใส่ครบเซตแล้วมันช่วยแบบเรียกมัมมี่เป็น summoner ถ้ามันทำอย่างนั้นได้เนี่ยก็เรื่องหนึ่ง
ก็น่าจะดี
ถ้ามันทำได้ไงเออ บินก็ไม่ได้เร็วมึงวิ่งเลยดูดิมึงตามมันเร็วมากเลยเดี๋ยวดูดิ
คือตอนนี้ผมกิน Swiftness Potion ด้วยฮะ
เดี๋ยวเค
บวกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วมีรองเท้าวิ่งเร็วอีก
บวกความเร็ว
สวิตเนตใช้ในเหมืองไม่ดีหรอกมั้งไม่ใช่เหมืองอะ dungeon เนี่ย
มันผมกะให้มันหมดพอดีไงมันมีขี้เกียจ
dungeon นี่คืออะไรถ้ำใต้ดินหรือว่าอะไร เนี่ยถึงแล้วมั้งเนี่ย
dungeon แปลว่าคุกใต้ดินครับ
ห่างไกล อ๋อคุกใต้ดิน
นี่คือคำศัพท์นะครับ dungeon แปลว่าคุกใต้ดิน
แล้วฟัน
ทำไมว่าทำไมผมถึงรู้
เล่นเกมบ่อย
เพราะว่ามันมีเกมเกมหนึ่งครับที่มันแปลภาษาได้มั่วใช้ได้
นี่นี่ถามหน่อยมันจะมีหนอนตัวหนึ่งเว้ยหนอนหนอนมันอยู่ในดินอ่ะมันวิ่งโคตรเร็วอ่ะหนอนอะไรวะ
มันยังไม่มาตอน hard mode มันยังไม่มาก่อน hard mode ผมรู้
นอนนอนนอน นอนชาเขียว
มันวิ่งเร็วมากอ่ะ
นี่แหละนี่แหละลงเลยแค่นี้แหละ
มันชื่อมอสมอส
กูต้องการหาเอ่ออะไรวะอะไรอะไรสักอย่างที่คิดลงไปอย่างนี้เดี๋ยวตาย
ไปกันยาวๆครับอย่างนี้ไม่ตาย
เดี๋ยวตาย อ๋อมึงมีของอันนี้ดีกว่าใช่ไหมไอ้บอมนี่เป็นมาแล้ว
ฮอตชูฮอตชู
ฮัตชู ฮัตชูชูถุย สำหรับสำหรับคนที่ดูมาจะรู้เรื่องนะ
หวัดดี
มุรามาสะอุ้ยลดลดไปสิบเลยอ่ะโอ้เจ็บ
นี่ตรงนี้ทางใหม่แล้วเห็นปะ
เออมันมันดูเป็นสีขาวนะ
อันนี้นี่เป็นของของ sniper
เยี่ยมเลยแต่กูไม่ได้ใช้แล้วนี่ไงปัญหา
ยีมี sniper งั้น
มีทาง sniper แน่ๆ
มาไม่ไม่มีตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าเอ้ยตรงนี้มันมีโอกาสเจอกุญแจและไก
อ๋อถ้าถ้ามีถ้ามีถ้ามีจะเล่นถ้าไม่มีจะเล่นเวท
กูไม่ได้เล่นสายนั้นแล้วกูบอกเลย
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นทางใหม่อันนี้อันนี้ก็อีกอันหนึ่งอันนี้รู้สึกจะเป็น Infernal คือครบอะล็อตเนี้ยล็อตล็อตนี้คือบอกบอกตรงว่าครบครบอะ
อุ้ยดาร์คแคเตอร์ เฮ้ยมันมีเอ้ย
นี่ไง
danger slime ผมช่วยได้แล้ว
โอ้โหไอ้ mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อน ตรงนี้ปักคอร์สเยอะ
มาร์กิ้ง
มันจะได้รู้กัน
ได้ดามิ
พอเราเปิด map มาเฮ้ยทำไมตรงนี้ท็อตเยอะวะ
ยังไงกล่องทองกล่องแรกเปิดดีไหม
อะไร อันนี้กล่องของไฟจริงๆด้วยเปิดเลยมุรามาสะแน่นอน
Mining Potion เฮ้ย Golden Key อันที่สองแล้ว
เออผมก็ขออันแรกแล้วกันนะ มันคงไม่มีคนโดใช่ไหม เยี่ยม
มึงจะเอาไปเลยนั้นอ่ะกูกูมีกูมี
โอ้โห
กูมี กูมี Golden Key สามอันแล้วกูไม่เครียดแล้วตอนเนี้ย
สบายใช่ไหม คุณหวังมุรามาสะใช่ไหมฮะ
เออ ถูกต้องมึงได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ครับมุรามาสะอะไรครับไม่รู้จักเลยครับ
ไหนเขาดูหน่อยดิ เฮ้ยกูได้ Celestial นี่ว่ะ Magic เนี่ย
โบให้บิงบาย
Magic Design บิงเอาไปด้วยนะแต่ว่ากูไม่ว่างตอนนี้โอ้
ตอนนี้เลือดผมเนี่ยสังเกตได้ว่าเฮ้ย golden key สองอันสามอันเลยทีเดียว What the fuck
โอเคกูอยากได้มุรามาสะมีแล้วใช่ไหม
ยังเลยยังไม่ได้แป๊บนึงคือผมนั่งทุบกล่องทีเดียวอุ๊ย bye bye
กูไม่ทุบกล่องตายเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าผมจะเอาของออกจากแล้วตัวแล้วผมก็โยนไดนาไมต์ออกไปข้างนอกและนี้ไอ้จักเวทมันก็ warp มาพอดี
แล้วไงทีเนี้ย
warp มาตรงระเบิดเป๊ะๆเลยอ่ะ
คือนักเวทบ๊ายบายหรือว่ามึงบ๊ายบาย
bye bye นักเวท คือเห็นแบบนักเวทมันมันคือเรื่องนักเวทมันไม่เดินด้วยใช่ปะล่ะ มุรามาสะ
ใช่ก็
เรียบร้อย
เอาเวนมันได้ไปแล้วอะ
เออชิวๆเลยว่ะของพวกนี้
มาเอามาเอามา
Dangerous Sense Potion
ไกด์มึงเล่นสายอะไรนะ
คือ ถามว่าตอนนี้ผมต้องการอะไรไหมจากมือนี้ผมต้องการในปืน
มาแลกกับถ้ากูเจอปืนก็มึงว่ามาแลกกันนะ
โอ้ได้โล่มาว่ะ
เฮ้ย
แล้วก็
มึงจะเอาคาวไหมเนี่ย
ไม่เอาแล้วจะแลกใช่ไหมแลกใช่ปะแลกเอา
นี่กล่องทองอีกอันหนึ่ง เออ จะแลกไงมึงขอเปิดกล่องทองอีกอันหนึ่งก่อนกูเจอปืน
โอเคงั้นแลกปืนดีกว่าไปกูกลับละ
แม่งเจอของเร็วจริงๆเลยเดี๋ยวมึงกูเปิดได้อีกกล่องนึง กล่องข้างบนเลยอ่ะเอ้ยมันต้องมีของดีกว่านี้ดีเผื่อเจอนี่กูเอาเคลียร์ของที่ไม่จำเป็นออกก่อน
ไอ้เหี้ยใช้ของไม่ได้
ส status ใช้ของไม่ได้
คือถ้ามันไม่มี status เนี่ยมันจะง่ายอะบอมแฮดจอยเดี๋ยวป่ะ
เฮ้ยมาแม่งไม่บอก นี่ไงทางขึ้นในมีกล่องทองกล่องหนึ่งใช่ป่ะที่มันเปิดไปได้นี่ไงกล่องนี้แหละเผื่อไปดูว่ามีอะไรบ้างกล่องแรกๆมันน่าจะโหด
อ่า
หรือเปล่าวะขอ Shadow Key ขอร้อง please เฮ้ยยึดเคได้ Shadow Key ตามคำขอเลย
กลับเลยฮะ
กลับเลยกูกลับไม่ตายด้วย
คือเหตุผลที่ผมกลับคือกล่องแรกผมได้ Shadow Key
เอาเหรอ แล้วไกด์เอาของมาแลกกันจะเอาอะไรนะ
สวัสดีครับ
คือ handgun ใช่ไหมปึ๊บ
ดีมาก
คุ้ม
โอเคระหว่างนี้ผมขอใช้ผมขอเอ่อยังไงเดี๋ยว อืมบอม
เฮ้ยปิ๊งอยู่ไหนวะ เออ
อยู่ในถ้ำลึก ลึกมาก
มึงต้องเอองั้นไม่ติดเวไซกูวางไว้ในเชสถ้าไม่มีใครมาโดไปก่อนนะโอเค
โอเค
ก็ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าคุณน่าจะมีทางลงของคุณแล้วผมน่าจะสู้คุณไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใคร
คุณคุณมีทางลงของคุณแล้วใช่ไหม
ทางลงอะไร
แป๊บนึงเรามาปั๊มชุดกันก่อนไหม
เออ mining mining ก็เดี๋ยวเปลี่ยน mining แล้วก็เปลี่ยนเป็นนั่นเฮ้ยมึงขอเอาของเก็บก่อน
เอาปั๊ม mining ปั๊ม mining เอาปั๊มปั๊มหมวกไว้หน่อยได้ชุดเมื่อกี้เพิ่งได้ชุด
อ้าวได้เสื้อแต่เสื้อมีสองอันแล้วนะ
กูมีเสื้อแล้วเหมือนกัน
อยากไม่ใช่อยากได้หมวก
แต่ผมมีกางเกงนะ
มีหมวก อยากได้หมวก
แต่ผมมีกางเกงนะ
หมวกซื้อได้
ใช่หรอ
เออ
กางเกงเนี่ย ปัญหาเลยหากางเกงไม่ได้
ผมซื้อให้เลยแล้วกัน
โอ้ยเลือดกูเมื่อไหร่จะแตะสองร้อยวะเนี่ย
เดี๋ยวกูเอานี่เก็บก่อนกูมีน้ำยาเก็บน้ำยาโคตรเยอะน้ำยาใครเล่นสายธนูนะ
เฮ้ยเลือดสองร้อย
ผมครับ
เออ
เอานี่ไปใช้ดิเผื่อมันจะช่วย
อ่าฮะปั๊มชุดกันก่อน
ไม่เมื่อไหร่เลือดจะถึงสองร้อย
เอ้ย
เอ้ย
เออ
เอาของย่อยก่อนของเป็น
งั้นงั้น เออไหนๆก็นะผมไปลงนรกแล้วเจอกัน
เอาเฮ้ยมันลงยังไงอะ
ถึงนรกเลยวะ ถึงได้ไงวะ
ไอ้ไอ้ดาร์กแลนด์ฝาก
ถ้าเจอโอ้โหมันเจอลาวาเต็มหมดเลยไม่ได้ไม่เป็นไร
<laughs> กูไป
ผมใช้ teleport potion พอดี
แล้วมันลงลาวาพอดีใช่ไหม
<laughs> ถึงเห็นลาวาเลย
shortcut ลง Nether ได้ครับว่าไงไม่ให้ Nether ดิ
โคตรเร็ว เอ่ะพี่ปิ๊งหลุดเกมว่ะ
เดี๋ยวกูไป jungle ก่อนกูไปเก็บนี่ก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะเออดาบอีกอันสองอันแล้วก็ต้องเก็บอะไรวะเอ้ยดาบสีแดงอ่ะ
เชฟไหนเชฟไหนเค
ฮะเฮ้ย chest ไหน chest สักอันนึงอ่ะ
สักอันกูจะรู้ไหมเลยเชฟมันเต็มบ้านเลย
อยู่ในนั้นแหละ
ชั้นบนชั้นล่างชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นบนชั้นล่างเออ
ชั้นบนชั้นบน
สีสีไม้ไหมกล่องไม้
อ๋อ
บอกบอกเราต้องบอกลักษณะไปเขามา
กล่องสีอะไร กูไม่รู้กูว่ามันเป็น
รู้ว่า
chest แต่ไม่รู้ว่ากล่องอันไหนกูเก็บสักอันนึงในนั้นแหละแล้วก็กล่องบนอ่ะ
นั่นอ๋อนี่ชุดที่บอกให้ใช่ป่ะ
เอ้ยลืมปั๊ม mining chest ไม่ค่อยปั๊มที่หลังกัน
โห ความชัดเจนคือลาวาอะไรเต็มพื้นเลย กูจะไปไงวะเนี่ย
กูจะไปเก็บดาบที่ jungle ก่อนนะเฮ้ยตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะเอ้ย
อ๋อมันจะทำมันนี่ใช่ปะ
ไอ้ไกด์ไกด์ดาบที่เอ้ยมึงมีมึงมีนี่ป่ะแกล้คิมเทนเหลือป่ะ
คินเทียนเหลือ เหลือ ถึงไม่เหลือแล้วก็ฆ่า
ทับดาบเนี่ย
โอ้ปิงกูเชื่อละดังจริง
เด็ดเค
ปิดเถอะปิง กบเสียงผมหมดเลยอ่ะ กบเสียงเคด้วย
โอเคโอเคเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
งั้นปิงหลีไม้ได้ปะหลีไม้อ่ะ
บอกแล้ว
คือตอนนี้เสียงปิงดังมากถ้าปิงหลีน่าจะโอเค
ได้นะถ้ามึงหลีนี่โอเคเลย ปัญหาคือไอ้ขาที่มันต้องใช้เนี่ยเอ่อ
ฮัลโหล
ไนไนอะไรวะ
เออดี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 กำลังดี
ไนเอทเอ อ
เสียงดังมากวะ
ไม่ดังไม่ดังเลย
เฮ้ยปิ๊งปิ๊งกูขอค่าลูกตานะ
ฮะอะไรลูกตา
จะเอาแรกจะเอาคิมเทนออเนี่ย
ฆ่าเลยฆ่าเลย
เออ
อยู่ไหนวะ
เออตอนนี้เนี่ยความลึกอ๋อจะถึงแล้วนี่หว่านรก
ขอค่าหน่อย ขอค่าหน่อยขอค่าหน่อยสิ ใช้นี่แหละ ชิบหายใครบอกให้ใช้คอสวะเจริญเอาเอาเอา water bolt ตบแม่งมาก่อน กูไม่ตายง่ายขนาดนั้นหรอก
นั่นใช่ไมนิ่งปะ
ฮะปิ๊งมันไปหามึงแล้วอ่ะ มึงจะไปนั่นมันทำไมเฮ้ยแล้วอะไรเอ้ยหมอปิ๊งปืนแล้ว flintlock เหรอ
ฮะ
อ่าถึงนรก
วะที่
ปืนธรรมดาแหละห้าโก
แล้ว ฟิล็อก
เงินเหลือไม่รู้ซื้ออะไร
อ๋อ flintlock pistol
ผมมี handgun แล้วเย่เย่เย่
ใช้ของเวทไปเลยดิ
อยู่ไหนยังหาไม่เจอเลย
เชสเชสบนอ่ะอันไหนสักอันหนึ่งอ่ะบอกแล้ว
นี่เลยนี่เลย ปลารัว
โอ้ย Hellbat
ไอเนี้ยไอเนี้ยแรงๆนี่ตบไปเกือบสามสิบอืมขอแร่มานะคือจะเอาไปคราฟของ
ตายแล้วเจอ Hellbat
ๆเอาไปเถอะ ให้เลย อย่าตามกูดิ
โห
ไอ้ดงเลย
ลาวา นี่มันนรกกระชัด
ตามมาทำไมเนี่ย
มันมันมันไม่สนใจกูอ่ะมันต้องให้มันต้องมันต้องหยุดยิงก่อนแล้วให้มันให้มันสู้กับกูอ่ะ
กูหยุดยิงไปแล้วแม่งเสือกตามมากูเลยยิง
โอ้ลาวาลาวา Feather Fall ด่วน
เปลี่ยนร่างแล้วเปลี่ยนร่างแล้ว
ขอให้มันสนใจมึงขอให้มันสนใจมึง
แหลก
ไม่ไม่ไม่มีพื้นเลย
สนใจกูแล้วนี่ไง จะเห็นคนตาย
ไม่ไม่โอ้โห demon ไม่ตายแล้วแน่ๆ
<laughs> เร็วดีนะ
ทำไมมันจะโหดอย่างนี้วะ ไม่เข้าใจทำไมมันโหดอย่างนี้ อุ้ย
นี่ไงค่าลูกตาเพิ่มก็ได้แลกคิมเทแล้วกูก็ทำดาบเพิ่ม
ฆ่าอะไรกันอยู่อ่ะ
ยาโดแร่น่ะได้หมดเลย
ขอเจลหน่อยดิ
เจลอยู่ในเชฟไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วตอนนี้มีเจลกว่าร้อยอัน
เฮ้ยโบซอสก็แรงอยู่นะแต่ว่าสู้คาตานะไม่ได้นี่เก็บคุกแมว
มูลมาซา
มุรามาสะเก็บแล้ว แล้วก็เอาแร่นี่คือเรียกว่าอะไรนะอ่านี่คิมเทน
คุกแตกคุกแตกคุกแตก
โอเคกูสามารถคราฟดาบได้แล้วใช่ไหมนี่ไงใช้บัตรบัตรบัชเชอร์บัตร butcher
บัตรบุชเชอร์ ชื่อไส้กรอกตามเซเว่น
ใช่คือ บัตรนี่ไงบัตร
หาได้ทั่วไปตามเซเว่น เย่
นี่กูมาใช้แทนในนี่เลยดาบโคตรเยอะใครเอาธนูไหมเฮ้ยกูเก็บไปใช้ก่อนดีกว่าปิ๊งมาเอา water bolt มากูไม่ได้ใช้แล้ว
Water Bowl
ธนูทวยคงโคตรคอยบอมอยู่ปะ
อยู่ไหนวะปิ๊งอยู่ไหนวะ ปิ๊งมาอยู่ด้านหน้ากูดิแล้วมึงจะได้ด้านหน้าแต่เออ
นี่
ปึ๊บ
บอมอยู่ปะ
มึงเอาไปเลยกูไม่ใช้แล้ว
ฝากทำที่ปั๊มนี่หน่อยดิปั๊มอะไรอ่ะปั๊มปั๊ม
ครับ
obsidian
ปั๊มรู้
ก็ obsidian ก็คือ obsidian มันจะไม่ใช่ obsidian ได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยของเต็มตัวว่ะเอาของออกก่อน
เออ เอ๊ะ
เดี๋ยวช่วงนี้กูจะไม่ลงถ้ำ ตามล่าหาดาวเอามานะ
เออผมมีดาวอยู่ยี่สิบเก้าอันนะ
ค้นฟ้าคว้าดาว
ผมมีดาวยี่สิบเก้าอันนะปะ แต่พอดีผมว่าต้อง
ไกด์ของเวทต้องเป็นอะไรจะโหดสุดนะไกด์ของเวทอะ
เป็น mythical
เออใช่
มิติคอล
ก็
mystical นะฮะอ่า แป๊บนึงนะ
ปิ๊งจะบวกเลยเหรอ
เอ่อ
เออลื่นดีเว้ย ปิ๊งนี่เปิด เอฟ สี่ ปะ
อะไรนะ
นี่ เอฟ สี่ ปะ นี่ใช้
เดี๋ยว
เอฟ สี่ ปะ
ไม่ได้ยิน
ใช้ใช้ เอฟ สี่ เปล่า
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
ดีละดีละกำลังดีเลย เฮ้ยผมปรับเสียงใหม่เพิ่มได้ยินไหม
กีตาร์อายุเจ็ดสิบกว่านะเว้ย
เจ็ดสิบกว่าเลยเหรอโอ้
เจ็ดสิบกว่า
ดีกลับมาแล้วกลับมาแล้ว Let's go
Let's get rich yeah
เฮ้ยถ้าไม่มีใครใช้แร่แล้วกูจะขอครับ
โอ้โห bone sword ได้มาแล้ว
ฮะ
Bone sword it is the house of mine
ของ
ตายแล้วเจอยูแบด
เอาเถอะ ให้เลย อย่าตามกูดิ
โอ้ ลาวา นี่มันนรกชัดๆ
ตามมาทำไมเนี่ย
มันมันไม่สนใจกูอ่ะมันต้องให้มันต้องหยุดยิงก่อนแล้วให้มาให้มันสู้กับกูอ่ะ
กูหยุดยิงไปแล้วแม่งเสือกตามมา
โอ้ลาวาลาวา